สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel ครับ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง นี่เลยครับ กับนาฬิกา Casio G-Shock ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับไป ครับเพื่อนๆใส่นาฬิกา Casio G-Shock แบบผมอยู่หรือเปล่าครับ เรือนนี้นะครับเป็นเรือนที่โคตรแข็งแกร่งเลยนะครับ ผมใส่มา 10 กว่าปีแล้วนะครับ เป็นรุ่นที่ผมเอาไปลุยตามที่ต่างๆ วันนี้เราก็อยากจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ เพราะนาฬิกา Casio G-Shock เนี่ยเป็นที่นิยมของวัยรุ่น แล้วก็นักกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายลุยสายเที่ยวนะครับ หรือสายหล่อเนี้ยบบางทีก็ใส่ Casio G-Shock ก็ได้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย Casio G-Shock นะครับมีมากมายหลายรุ่นเหลือเกินนะครับ ก็วันนี้เราจะมาดูว่ารุ่นไหนฮิตที่สุดครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับไป หากกล่าวถึงนาฬิกาที่มีความทนทานสูงแล้วก็เชื่อว่านาฬิกา G-Shock จาก Casio ต้องเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ใครหลายๆคนนึกถึง และแน่นอนครับ เนื่องจาก G-Shock เป็นนาฬิกาที่ถูกคิดค้นมาเพื่อให้มีความแข็งแกร่งและทนทานเป็นพิเศษ ดังนั้นจึงกลายเป็นนาฬิกาที่มีความทนทานสูงติดอันดับต้นๆของโลก แถมในปัจจุบันนาฬิกา G-Shock ยังเป็นที่ถูกใจของผู้ชายหลายๆคน รวมถึงสาวๆด้วยนะครับ ด้วยดีไซน์ที่เท่ไม่ซ้ำใคร อีกทั้งยังเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับการสวมใส่ทุกโอกาส และมีให้เลือกหลายรุ่นมากมายเลยครับ นาฬิกา G-Shock ผลิตขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1983 ภายใต้บริษัท Casio ของประเทศญี่ปุ่น โดยผู้ออกแบบมีความต้องการที่จะคิดค้นนาฬิกาที่ทนทานเป็นพิเศษแม้จะได้รับแรงกระแทกอย่างหนักทำให้ G-Shock มีพื้นฐานสำคัญ 3 อย่างนั่นก็คือ กันน้ำได้อย่างน้อย 10 บาร์หรือ 100 เมตร สามารถกันแรงกระแทกที่แม้ตกจากที่สูงถึง 10 เมตร โดยมีวัสดุหลักที่ใช้ในการผลิตคือยูริเทน นาฬิกาจึงมีความคงทนสูง และยังถือเป็นครั้งแรกของโลกที่มีการใช้ยูริเทนเพื่อผลิตนาฬิกาอีกด้วยครับ ในปัจจุบัน G-Shock ได้มีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มคุณสมบัติกันกระแสไฟฟ้า หรือคงทนต่อสภาพอากาศที่เย็นจัด รวมถึงใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเช่นบลูทูธ รวมถึงวัสดุอื่นๆที่ใช้ในการผลิตนาฬิกา เช่นโลหะ เรซิน หรือไทเทเนียม ด้วยคุณสมบัติหลายๆประการ นาฬิกา G-Shock จึงนิยมมากในหมู่นักกีฬาและเหล่าทหารครับ ในปัจจุบันนาฬิกา G-Shock มีมากมายหลายรุ่น ดังนั้นเพื่อเป็นการแนะนำผมจึงได้จัดอันดับนาฬิกา G-Shock ยอดนิยมที่สุด 10 อันดับครับ อันดับ 10 Casio G-Shock รุ่น DWD5500BB-1 นาฬิการุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อฉลองครบรอบ 35 ปีของ G-Shock โดยได้รับการออกแบบให้เหมือนรุ่น DW 5500 ในสไตล์ Neo Classic เข้ากับการแต่งตัวแนว street หรือสปอร์ต ความพิเศษอยู่ที่หน้าจอดิจิตอลอ่านง่ายไม่ซับซ้อน มีฟังก์ชันพื้นฐานครบครัน น้ำหนักเบาใส่ง่าย เหมาะกับการใส่เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งยังมีไฟ LED อัตโนมัติ รวมถึงมีไฟแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาที่เราตั้งปลุกหรือต้นชั่วโมงอีกด้วย ที่สำคัญมีอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ยาวนานถึง 10 ปีเลยครับ ราคาอยู่ที่ 2,450 บาท อันดับ 9 Casio G-Shock รุ่น GBA-800-1A นาฬิการุ่นนี้ได้รับการออกแบบที่พิเศษ เพื่อเน้นความ up to date ไม่ตกเทรนด์แม้ระยะเวลาที่ผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม สายเป็นวัสดุเรซินเหมาะกับการใช้เล่นกีฬา มีบลูทูธเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เพื่อดูข้อมูลการออกกำลังกายของคุณได้ มีหน่วยอัตราเร่ง 3 แบบ ไม่ว่าจะเป็นการวัดก้าวในการวิ่งของเรา การนับถอยหลังที่คุณสามารถตั้งชุดจับเวลาได้ถึง 20 ชุด และมีหน่วยบันทึกความจำถึง 200 รอบเลยครับ สามารถนับก้าวผ่านแอปพลิเคชันได้ถึง 5 ระดับ พร้อมความสามารถในการคำนวณแคลอรี่อีกด้วยครับ และที่สำคัญที่สุดในส่วนของสายยังมีห่วงรัดที่ช่วยยึดกับข้อมือของเราได้เป็นอย่างดี จึงไม่เลื่อนหลุดแม้จะต้องออกแรงเยอะหรือออกกำลังกายอย่างหนักครับ ราคาอยู่ที่ 3,090 บาท อันดับ 8 Casio G-Shock รุ่น GA-2000S-1ADR รุ่นนี้มีให้เลือกสีขาวและสีดำ มาพร้อมสีไฮไลท์ของตัวอักษรที่เรียบง่าย และช่วยให้นาฬิกามีรูปร่างที่สวยงาม และดูมีมิติ มีปุ่มสั่งการทำงานใหญ่ทำให้กดง่าย มีไฟเรืองแสงแบบคู่บนหน้าปัดช่วยให้อ่านเวลาง่ายแม้อยู่ในที่มืด แสดงเวลาได้ถึง 31 Time Zone กับอีก 48 เมือง พร้อมทั้งระบบจับเวลาที่มีความละเอียดสูง รุ่นนี้เหมาะกับคนที่อยากได้นาฬิกาใส่สบายๆ เหมาะกับการแต่งตัวแบบเรียบง่ายเป็นอย่างยิ่งครับ ราคาอยู่ที่ 2,899 บาท อันดับ 7 Casio G-Shock รุ่น GA-140 GB-1A1 นาฬิกาหน้าปัดสีทองหรูหรา ผสมผสานกับตัวเรือนและสายเรซินสีดำมันวาวทำให้ดูเท่ไม่ซ้ำใคร นอกจากนี้ยังมีการผสมผสานระหว่างระบบดิจิตอลกับระบบอนาล็อกได้อย่างลงตัว ทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนและคลื่นแม่เหล็ก มีระบบบอกเวลาต่างประเทศกว่า 29 Time Zone สามารถแสดงเวลาโลกสลับกับเวลาท้องถิ่นได้ มีไฟ LED เปิดปิดอัตโนมัติกันน้ำได้ถึง 200 เมตรอีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ 2,650 บาท อันดับ 6 Casio G-Shock รุ่น GST-S110D-1A ครับแน่นอนเลยว่านาฬิการุ่นนี้คือนาฬิกาที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและหรูหราได้เป็นอย่างดี ประกอบด้วยวัสดุที่หลากหลายทั้งโลหะและเรซินเพื่อป้องกันแรงสั่นสะเทือนและแรงกระแทก อีกทั้งยังมีคุณสมบัติอื่นๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบเลื่อนเข็มนาฬิกา เพื่อการอ่านหน้าปัดที่เป็นดิจิตอลได้อย่างง่ายขึ้น มีแผง touch solar และที่สำคัญมี LED ถึง 2 หลอดเพื่อความสว่างและทำให้อ่านหน้าปัดได้ง่ายขึ้น และกันน้ำได้ลึกถึง 200 เมตร สามารถใส่เป็นทางการและออกลุยได้ตามสถานการณ์ต่างๆ ครับ ราคาอยู่ที่ 7,500 บาท อันดับ 5 Casio G-Shock รุ่น GSG-100-1A8 ครับ เมื่อพูดถึงนาฬิกาสำหรับการทำงานหรือกิจกรรมสุดทรหด คงเป็นรุ่นอื่นไปไม่ได้นอกจากนาฬิกาในซีรีส์ Master of G Series รุ่น Must Master ที่มีคุณสมบัติกันโคลนและฝุ่นได้ดี ทั้งในส่วนของหน้าปัดหรือบริเวณปุ่มสั่งงาน พร้อมกับเสริมการกันกระแทกอย่างเต็มรูปแบบการออกแบบสะท้อนภาพความแข็งแกร่งและดูบึกบึน ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานพิเศษ รุ่นนี้ก็มีกันอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นแผง touch solar ที่กักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ หน้าปัดมี LED backlight รุ่นนี้เหมาะกับกิจกรรมลุยๆ ไม่ว่าจะออกแดดลุยโคลนหรือลุยฝุ่นก็เอาอยู่ครับ ราคาอยู่ที่ 7,630 บาท อันดับ 4 Casio G-Shock รุ่น DW-5600HR-1 นาฬิการูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของ G-Shock มาพร้อมกับสีดำแดงในลักษณะ Black and Red Series ซึ่งเป็นการหยิบเอาสีสัญลักษณ์ของแบรนด์มาเป็นตัวชูโรง ซึ่งในขั้นตอนการผลิตก็ได้หลอมทั้งสองสีเข้าด้วยกันอย่างพิถีพิถัน จนออกมาเป็นนาฬิกาที่เท่และลงตัวมากๆ ครบด้วยฟังก์ชันที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำลึกถึง 200 เมตร มีแสงไฟกระพริบเมื่อมีสัญญาณแจ้งเตือนต้นชั่วโมง และนาฬิกาปลุก นอกจากนี้ยังมีแสงไฟ EL ให้แสงละเลื่อบนพื้นหลังและหน้าปัด สามารถใช้จับเวลาการแข่งขันกีฬาได้อย่างแม่นยำ โดยสามารถบันทึกได้ถึง 2 อันดับเลยทีเดียวครับ ราคาอยู่ที่ 2,440 บาท อันดับ 3 Casio G-Shock รุ่น GA-700-4A นาฬิกาสีแดงสุดเท่รุ่น GA-700 นี้ มีเข็มบอกเวลาที่ออกแบบมาให้เป็นรูปทรงพิเศษ เพื่อช่วยให้ผู้ใช้สามารถอ่านเวลาได้ง่าย อีกทั้งยังมีดีไซน์ที่โดดเด่นดูมีพลังและมีปุ่มสั่งการขนาดใหญ่ทำให้นอกจากดูแข็งแกร่งแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการใช้งานที่สะดวกมากขึ้นด้วย นอกจากสีแดงแล้วรุ่นนี้ยังมีสีอื่นๆ อีกด้วยครับ มีเสน่ห์ไม่แพ้กัน ฟังก์ชันพิเศษของนาฬิการุ่นนี้ก็คือแสงไฟ LED ที่มีความสว่างมาก และหน้าปัดเป็นแบบอนาล็อกและดิจิตอลช่วยให้ง่ายต่อการอ่านเวลาครับ ราคาอยู่ที่ 14,199 บาท อันดับ 2 Casio G-Shock รุ่น GST-B100XB-2A นาฬิการุ่นนี้ใหม่จากซีรีส์ G Steel เป็นนาฬิกาที่ผสมผสานวัสดุที่หลากหลาย มาพร้อมกับปุ่มควบคุมที่เป็นโลหะ ภาพรวมของตัวเรือนและสายมีสีดำและสีน้ำเงิน แต่ในส่วนของหน้าปัดมีสีชมพู rose gold แทรกอยู่อย่างลงตัว กรอบทำมาจากคาร์บอนทำให้มีน้ำหนักเบาทนทานยิ่งขึ้น ประกอบด้วยวัสดุกันกระแทกและกระจก sapphire ที่ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีครับ ฟังก์ชันเด็ดรุ่นนี้ก็คือมีระบบ Touch Solar เพื่อดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์ มีบลูทูธสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ผู้ใช้งานได้ และยังมีตัวแสดงระดับของแบตเตอรี่อีกด้วยครับ ราคาอยู่ที่ 14,145 บาท อันดับ 1 ได้แก่ Casio G-Shock รุ่น GA-110-1A ครับเป็นนาฬิกาที่ได้รับความนิยมสูงสุดอีกรุ่นหนึ่งก็ว่าได้เลยนะครับสำหรับรุ่น GA-110 ที่มีการออกแบบมาอย่างสุดเท่ มาพร้อมกับฟังก์ชันครบครัน โดยหน้าปัดของรุ่นนี้มีความกว้าง แถมยังเป็นการผสมผสานระหว่างระบบอนาล็อกและดิจิตอลขีดบอกเวลาและเข็มนาฬิกามีความเงางาม ช่วยให้อ่านเวลาง่าย กรอบกระสายใช้วัสดุจากเรซินเหมือนกันทำให้มีความทนทานสูง เหมาะกับกิจกรรมลุยๆครับ และยังมีความพิเศษอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติ หน้าปัดสามารถเรืองแสงได้ในที่มืด มีระบบแสดงเวลาโลกจับเวลาได้กันน้ำได้ถึง 200 เมตร และยังทนทานต่อคลื่นแม่เหล็ก และที่สำคัญคือเมื่อเทียบคุณภาพกับราคาแล้วถือว่าคุ้มค่าสุดๆครับ ราคาอยู่ที่ 2,490 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์ MyBest
ครับเป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลที่นำมาเสนอเพื่อนๆใช้รุ่นไหนอยู่ครับหรือเพื่อนๆกำลังอยากได้รุ่นไหนอยู่ก็อย่าลืมเม้มบอกผมด้วยนะครับสำหรับผมนะครับผมชอบรุ่นนี้มากๆนะครับก็ซื้อมานานแล้วจำได้ว่าซื้อมาจากสิงคโปร์นะครับราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับใส่มา 10 กว่าปีแล้วนะครับแล้วจะบอกว่ารุ่นนี้นะครับไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่าเป็นรุ่นเดียวกับที่ติ๊กเจษฎาภรณ์นะครับดาราสุดหล่อของเราเนี่ยแหละครับใส่ออกรายการ Navigator นะครับไปเที่ยวป่าต่างๆนะครับในรายการเขานะครับก็ใส่เรือนนี้รุ่นเดียวกับผมเลยนะครับเป็นรุ่นที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็10 กว่าปีแล้วนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรเลยนะครับทนทานจริงๆครับแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างเพื่อนๆมีรุ่นในฝันหรือเปล่าก็อย่าลืมเม้มมาเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม บาย